โอ้โห เอฟ ซี ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วอืม โอ้ย เหนื่อยใจ เหนื่อยใจ นะครับ บ้าแชทหลุดแล้ว เกิดเรื่องใหญ่ ไม่คิดว่าพี่คนนี้จะโดนด้วยเนี่ยโอ้โหพี่คนนี้มันสุดยอดมากเลยอะ ดำแจ๊ะถึงก็อยากได้ปืน ย้ำครับ งานนี้อาจจะมีการดำเนินคดีกันเกิดขึ้น แล้วก็ย้ำเสมอว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมติเข้าใจไหมอีแจ๊ะ มึงเข้าใจไหม เป็นเพียงแค่เรื่องสมมติ เป็นเพียงแค่นิทานใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อบุคคลที่สามกับผมไม่รับผิดชอบ เพราะผมเล่านิทาน และสิ่งที่ผมจะอ่านต่อไปนี้ เป็นสิ่งที่ผมมโนขึ้นมาเองแต่งขึ้นมาเองถ้ามันเป็นตรงของใครต้องขออภัยด้วย แชทหลุด แชทหลุด บันเทิงเริงใจ ค่ะ ป้ามอ ป้ามอมอลอกอ เป็นชู้กับ อ ออ หนูอยากได้ปืนค่ะ อีดาว หนูหนูอยากได้ปืนค่ะหนูหึงผัวนะคะ หนูหึงผัวเลิกกันไปแล้วจะหึงนะคะ หึงนะคะ อยากหนูอยากได้ปืนค่ะ มาฟังนะครับ สิ่งที่ผมจะอ่านต่อไปนี้เป็นเพียงแค่ ผมแต่งขึ้นมาเองไม่เกี่ยวกับใคร นะ พาหญิงไปตะลอนต๊อดต๊อด แล้วมีคนบอกหนูเสือกไปขู่ช่างวอ ว่าใครยุ่ง จะยิงทิ้งให้หมด พาหญิงไปตะลอนแล้วมีคนบอกหนูเสือก เสือกอ๋อไอ้หนุ่มมันเสือกไปไปไปขู่ไอ้ช่างวอ ใครยุ่งยิงหมด ถึงว่าสิ ตอนไลฟ์สดพูดแปลกๆมากเลยอากาดำขา นะครับ พี่สาว มันเผือก มาแก้ตัวให้มัน ว่าคนที่ซ้อนท้ายอ่ะ นะคะ เป็นพี่สะใภ้ที่บ้านมะกรูด นะ หนูเลยบอกป้าว่า อ๋อ ที่พาเข้ารีสอร์ทด้วยนั่นเหรอ ฮึ พี่ผมแดงคะ หนูอยากได้หนังสติ๊กค่ะหนูอยากได้ปืนค่ะ บอกเลย ว่าสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบวันมานี้ หนูเครียดมากเลยนะคะพี่ผมแดงขา ไม่อยากขายเลยค่ะ ของนะคะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคุยกันดีฝ่าใจเย็นๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ หนูยุ่งยุ่งมากๆเลย เรื่อง พ่อรถไถค่ะปวดหัว มากๆนะคะ กำลังใช้โทรศัพท์อยู่ค่ะ ดูดคลิป ฟังคลิป ของมัน อีนั่นกล้าตบหัว พ่อรถไถกลางอากาศเลยนะคะพี่ผมแดงขา คลิปไหนพี่ไม่ได้ดูนานแล้ว เขามีอะไรกันแล้วแบบนี้ เมื่อกลางวัน ตอนนี้อีกโอ้โหเขามีอะไรกันแล้วเขามีอะไรกันล่ะ เขาข้อเนี่ยถูกฟ้องเนี่ยเขามีอะไรกันคะ เขามีอะไรกันเขามีอะไรกันคะ ไปกล่าวหาว่าพี่มอม้า มีอะไรกับผัวมันอดีตผัวมันแล้ว โอ้ยแล้วรู้นะเมื่อกลางวันตอนนี้อีกโอ้โหกลางวันทีตอนนี้ที โอ้โหตายแล้ว ตาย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  เขาไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะพี่ผมแดงขา พามา กก ทำบุญที่วัด อย่างกับคู่ผัวเมียกันเลยนะคะ ต่อหน้า ชาวบ้านทั้งโลกเลยนะพี่ใครอ่ะ ยายโอ้โหเอ่ยชื่อเต็มด้วย ยายแม่ ไม่รู้จัก ช่างเหอะไม่มีเวลาเล่านะคะ พามากกทำบุญที่วัดอย่างกับคู่ผัวเมียกันเลยหึงอ่ะหึงอ่ะหึง นะคะ ยังไม่พอนะคะ เป็นตัวของตัวเองดีแล้วค่ะ เอฟ ซี เขามอง อยู่นะ สาธุ สาธุโอ้โหคนนี้เหรอ โอ้โหเหมาะกันมากเลยนะ เหมาะกันมากเลยนะเนี่ย โอ้ย หนูอยากได้ปืน หนูอยากได้ปืนนะพี่ผมแดงค่ะ เรียบร้อยเอ่ยชื่อเต็มๆจะมีการดำเนินคดี อีกหรือเปล่า ติดตามรับชมกัน เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ หนูอยากได้ปึง ปึงคิกน้ำ เอาไว้ยางห่อนตัวเอง โอ้ยชีวิตนะสิครับ เหนื่อยใจแทนครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้นะสิครับ เปิดต่อเนื่องครับ เปิดต่อเนื่องไม่รอแล้วนะคะ โอ้ยหัวจะปวดค่ะ นี่แหละค่ะเวรกรรม เวรกรรมไม่ต้องไปรอชาติหน้านะคะ ชาตินี้แหละค่ะ นะ มึงไปกล่าวหาเขาได้ยังไงเนี่ย เขาไปทำบุญกันที่วัดด้วยนะคะ พี่ผมแดงค่ะ หนูอยากได้ปืนฉีดน้ำ หนูไม่ไหวแล้ว ทำกันได้ยังไง น้องตัวของเขาเขาไม่ได้มาคิดอะไรกันเลยเนี่ย เนี่ยพี่ เอฟ ซี คนเนี้ย กับไอ้ไอ้พ่อรถไถเนี่ยมันก็ไม่ได้คิดอะไรกันเลยนะ พวกมึงก็ไปมโนอะไรกันเนี่ย โอ้โห เกิดเรื่องใหญ่แล้วเนี่ย น่ะ เนี่ย แล้วก็คือ คือมีภาพเขาเต็มๆเลยเนี่ย เนี่ย อือหือ อือหือ โอ้โห งานเข้าและงานนี้ครับ มีการถูกดำเนินคดีแน่นอน โอ้โห เอฟ ซี ครับ ไปกล่าวหาเขาได้ไงว่าเขามี มีอะไรกับผัวมึงเรียบร้อยครับ แบบนี้นินทาไหมคะ ป้าบานขา ป้าบานจะเอาไงต่อไปครับป้าบานขา แบบนี้มีนินทาไหมคะ นินทานะคะ แบบนี้นินทานะ โอเคครับ ติดตามรับชมต่อไป ใครจะอยู่ ใครจะไป เรื่องนี้ครับทุกท่านครับ สนุกแน่นอนครับ นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ เจ็บคอ แต่ตอนนี้ อีดำค่อนข้างที่จะแย่ ผมต้องนำเรียนตามนี้ว่า ตอนนี้ค่อนข้างที่จะแย่แล้วครับ งานเข้าแล้วครับทุกท่านนะ อาจจะมีการฟ้องร้องกันหรือเปล่า แบบนี้เรียกเนรคุณหรือเปล่า เขามาช่วยเลือช่วยช่วยเหลือมึง มา support มึง แต่ทำไมไปคิดอย่างนั้นกับเขา งานนี้ตัวใครตัวมันนะครับ ทุกท่านครับ บรรลัยนะครับ บันเทิงเรืองใจ นิทานนะครับ ใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อโพยสามไม่รับผิดชอบนะครับ